วันนี้มาไหว้ แก้ชงค่ะ
ปีชงปีนี้มีอะไรปีขานปีมะเสงปีวอกปีกุล
ปีกุลจะตรงกับหัว ความหมายคือการแตกหัก
แต่ค่ะยังใกล้แล้วไปไปไหว้ชงดีกว่า
ใกล้ละ แต่เราเดินมาไม่ได้
เสื้อแดงมากเลยอ่ะเหมือนเขาเลยอ่ะ เอาไปซื้อของไหว้ก่อน ชุดไหว้ปีชงสองร้อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นใบสีแดงอันนั้นเขียน นี่เป็นใบเขียนใบเขียนชื่อนามสกุลตามนี้
ต้องเขียนนายนางสาว
นี่ปี
หัว
ไม่ใช่มันจะมีอายุปีใช่ป่ะ
ก็หนึ่งเก้าแปดสาม ตามเกาหลีเหรอ
ชื่อเขียนอายุเขียนปีใช่ แล้วก็อายุก็จะบวกไปอีกหนึ่งเหมือนอายุในครรภ์ อายุเท่าไหร่แล้วว่า อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สี่สิบ
ก็สมวัยอยู่นะ
แก่แล้ว
เวลาไปพูดอะพูดตามนี้ที่เขามี
วันที่สตาร์ทคือวันนี้เนาะวันนี้วันที่
เขาไม่เขียนอะ ไม่ต้องเขียนมั้ง แล้วก็เอาใบสีแดงมาเอ้ยใบสีเหลืองมาเออเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนแล้วก็เพศแล้วก็วันเดือนปีเกิดตามอันนี้
ค่ะตรงนี้
จุดธูปจุดเทียนแล้วเทียนมาปัก มาไหว้
เราเอาเทียนไปวางก่อน
ยังไงต่อคะยังไงต่อ
แล้วก็เอาอันนี้ไปฝากไว้ที่วิหารค่ะ ได้เลย ต้องหงายออก ใช่ไหม
เอาชื่อออกก็ได้จริงๆพับยังไงก็ได้นะ
เหรอ
จะเอาชื่อออกก็ได้เหมือนเขาก็ได้
ไปขอพรข้างหน้า
ไปไปขอฟังข้างหน้าจ้ะ แถวหน้าเลยแล้วเรื่องบุญเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะไปหลังๆเขาไม่ได้ยินหรอกเราต้องไปข้างหน้าบอกท่านข้างหน้า
เมื่อกี้ขอชงก็เสียงเบาแล้วคน
ดังไหมเมื่อกี้ดังไหม
ดังแค่สำหรับฉันดังนิดเดียว
โถ่เอ้ย เวลาขอพรนะคะให้จ้องตาเทพเจ้านะคะ
จ้องอยู่
อืม
จ้อง
อยากได้อะไรก็ขอไปเลยค่ะ แล้วฟังดิฉันว่าได้อะไรกลับมาบ้าง
ก็ไปแก้ชงก็จะมีฝากดวงไว้เป็นเขียนชื่อใส่ลงใบสีแดงๆใช่ไหมเราเขียนเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้ไป จุดเทียนแล้วก็ฝากไว้ตรงที่หลังคาที่เขาจัดไว้ให้แล้วก็มี
อืม
ปักธูปขอพรแล้วก็มีปักธง ก็จะมีคนนำแล้วก็จะมีให้เอาส้มกลับไป
มีอะไรเอากลับไปบ้างบ้าง
ที่บ้าน
ขอดูหน่อย
ก็จะมีใบสีม่วงนี้กับใบอันนี้ให้พกติดตัวไว้ตลอดเวลาจะคุ้มครองเราจนถึงปีหน้า
ปีหน้า
ก็พอถึงวันที่หก กุมภาปีหน้าให้เอาอันเนี้ยมาเผากลางแจ้งแล้วก็อันนี้จะเป็นหูมีทั้งหมดหกสิบเทพเจ้านี่
กุมภา ไอ้ยะ
เขาบอกไว้ให้เอาไป เก็บไว้ที่บ้านคุ้มครองคนทั้งบ้าน
ทำไมถึงมีหกสิบเทพเจ้ารู้ปะ เพราะว่าที่นี่มีท่านหกสิบพระองค์อยู่ที่นี่เออ
ใช่
เป็นสิริมงคลรวยๆปังๆ
ใช่
โอเคเก็บไว้เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ
แล้วก็พรุ่งนี้เขาให้กินเจหนึ่งมื้อ
อืมกินก็คือเจอยู่ในนี้ในถุงนี้ที่เขามีชุดไหว้ในนี้
นี่ วันนี้ไม่ต้องกินกินพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออ โอเคกินพรุ่งนี้เช้า หนึ่งมื้อ
แม่ต้มให้หน่อย
เพื่อเป็นเพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่
ดีๆปังๆรวยๆ
เฮงเฮงไม่เป็นปรสิตแล้วนะ
เออ โอเคไปเราจะไปหาทำอะไรอย่างอื่นต่อ
ไป
ไปมูเตลูอย่างอื่นต่อนะคะ บริจาคกระเบื้องจะได้มีบ้านอยู่กับเขาสักที หลังใหม่
นะครับหรือท่านใดที่ไหว้ขอพรเสร็จแล้วหรือว่าแก้ปีชงเสร็จแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญ
ขอให้มีบ้านหลังใหญ่
ขอให้มีบ้านไม่เป็นปรสิตแล้ว
บริจาคโลงศพ นะครับร่วมทำบุญเลยทั้งใบเลยก็ได้นะครับร่วมบุญใบละ
และอันนี้ไปไว้ไหนคะ
หนึ่งพันสามร้อยบาทหรือแล้วแต่กำลังศรัทธาก็ได้นะครับหรือว่าท่านใดอยากร่วม
แล้วอันนี้เอาไว้ไหนอะคะ
นะครับทำบุญนะครับถ้าเด็กขอร่างเสร็จนะครับมีหาสาวหลังมาอยู่นะครับเรายังขาดปัจจัยนะครับทุนทรัพย์อีกจำนวนมาก
ถวายโคมกันดีกว่าค่ะ
นะครับท่านใดที่อยากร่วมเป็นเจ้าภาพถวายโคม
นาจาซาไทจื้อ นาจาซา ซาหนาจาซาไทจือไทจือไทจือ
แล้วยังไงต่อคะไปยังไงต่อเอาไปแขวนเหรอ อันนี้จะไปไหนต่อนะคะเนี่ย
ไป องค์เทพเจ้า
นาจา
ไปขอพรกับองค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจือนี่
อ๋อโอเคตรงนี้อ๋อองค์ใหญ่ตรงนี้
ใช่ น่าจะข้างหลัง
ไหนขอภาษาจีนสักหนึ่งตับ
ไทจือ
แล้วจะเอาเอาอ่าน โคมไปแขวนนะคะ นี่ให้พี่เขาแขวน เสื้อกับเสื้อกับโคมสีเดียวกันเลยอะ
อันไหนจะแดงกว่ากัน
เดี๋ยวเราจะพาอ้อมไปขึ้นประตูสวรรค์นะจ๊ะไปไหนประตูสวรรค์อยู่นี่ โอ้หลงท อยู่แล้ว จะได้ขึ้นนะว่าตัวสวรรค์วันเนี้ย ไปมูเตลูอีกที่หนึ่งก่อนนี่เราต้องข้ามประตูสวรรค์นี้ก่อนนะคะทุกคน ไปเดินข้ามไป เป็นเทพธิดานางสวรรค์ สีแดงแป๊ดเลย
หลังศาล
นี่ประตูสวรรค์เป็นไง และแล้วก็มาประตูสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระแม่กวนอิม ไปเข้าประตูหน้าดีไหม
จะขอทุกอย่างยกเว้นเรื่องงาน
เพราะว่า งานเยอะแล้ว
งานเยอะแล้ว
ของานน้อยๆแต่ได้เงินเยอะๆ
ใช่ ขอให้มีบ้านมีรถมีบริษัทเป็นของตัวเอง
ไอ้ยา
เพราะว่าฉันคือประธานบริษัท
เดี๋ยวเราจะดู แต่ฉันอยากเป็น เมียประธานบริษัท
บริษัท ปั๊มปั๊ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันอยากเป็นเมียประธานบริษัทค่ะ
นี่ถึงแล้วค่ะทุกคน
มันมีร้านอาหารแบบว่า สวยด้วย
มีอยู่ข้างในอยู่ทะเลว่ะ
เฮ้ยเราเดินกินข้าวแถวนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
ร้านอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยขับรถมากิน
อุ้ยแบบดีขึ้นเยอะมากเลยเนาะ จริงๆขับมาจอดนี่ก็ได้
ทำไมเราไม่ขับรถมาเลยเนาะ
ก็กลับยากอีก ก็ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดนะ นี่ไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะคะ นี่คือเป็นเสาทีกง
ใช้กี่ดอก
ห้าดอก จุดธูปห้าดอก
ห้าดอกใช่ไหม
อันนี้คือเสาทีกง เราต้องเปิด เราต้องเปิดสัญญาณที่นี่ก่อน เราถึงจะไหว้ขอพรเทพทุกองค์ได้ เข้าใจปะ
เฮ้ยเมื่อกี้ที่เมื่อกี้นี่โอ้โหตรงไหนก็ได้ก็ได้ก็ได้
จำไม่ได้
อยู่นั่นแหละ
ก็ไหนกันก็ได้มั้ง
ไม่สร้างความมั่นใจให้ฉันเลยก็ก็รู้อยู่ว่าเพื่อนไม่ชอบคำว่าก็ได้อะ
จุดที่สองศาลเจ้าหกเตะแปะกง ไหนต่อคะ
จุดที่สองค่ะ
ก็อยู่ข้างๆกับจุดที่สองนั่นเอง พระแม่ธรณีจุดห้าจุด สาธุเจ้าค่ะ อันนี้อะไรคะ อันนี้เทพเจ้าอะไร
เหล่ากง ไท่เชียงเหล่ากง
โอเค
ต้องออกสำเนียงจีนเหล่ากง
อ่าฮะ เหล่ากุง
เหล่ากุ่ง
เหล่ากุง อ่านผิดผิดทั้งหมด เอาใบนี้เขียน เขียนชื่อนามสกุล ถ้าเขียนข้างหน้าไม่พอ เขียนข้างหลังได้ ขอแล้วขอไปเลย แล้วก็ไปผูกที่ต้นนี้ นี่ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือเทพเจ้าแห่งสุขภาพและความสุข
ยั่งยืนอายุมั่นขวัญยืน
เออ อืม อุ้ยมีอันนี้ไม่คนละใบค่ะ คนละใบหยิบไปเลยคนละใบ
ตรงไหนก็ได้
ใช่
ไม่ได้เขียนนางนางสาวนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ระบุเพศ
อ้าวทำไมเป็นหนึ่ง
ห้าไหว้อากงแห่งเจีย
เอายังไงนะคะเอาใหม่
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นอากงแห้งเจียที่ไม่มีที่ไหนมี สามหน้า มีครบทั้งหมด สุดยอดที่สุด แค่นั้นแหละ <laughs> ไปไหว้กัน โชคลาภเงินทองนะคะ อันนี้ นี่ไงที่ฉันบอกว่าเห็นนะ ตรงสาธุค่ะ ที่เขาถวายอันเนี้ย เออ ร่ำรวยเงินทองจ้า กี่เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าดอก
ไปค่ะ เราเอาไปแขวนนะคะ
ต้องปีนขึ้น ไม่มีที่
อืมแขวนได้เลย
ไม่
<laughs> ไม่ถึง อันนี้เป็นการผูกดวง ฝากดวงไว้ให้เทพเจ้าช่วยคุ้มครอง สูงสุดรวยๆเฮงๆปังๆ ได้ไหม จุดที่เจ็ดค่ะ
สามดอก
พระสังกัจจายน์ทอง จุดธูปสามดอกค่ะ นี่ จุดที่แปดเก้าดอก มีทั้งหมดกี่จุดก็ไม่รู้อะ อันนี้คือไหว้พระแม่กวนอิม อันนี้แบบปังปังปัวปัวปุริเย่เลยนะ โอเคปะเออ
ปัวปัว
จุดสุดท้ายขอพรองค์เทพเจ้ามังกรนะคะ เอามือวางไว้ที่ท้องแล้วก็เอาหัว พิงไว้ตรงข้างล่างคลื่นคลื่นน้ำแล้วก็อธิษฐานขอพร
มีน้ำหยดลงใส่มือด้วย
โอ้ยสุดยอดได้พรแล้วไปข้างหลังต่อ ขอเรื่องเดียวนะ ปังปังปุเลยนะ
ตรงนี้นะ
ใช่ แปะไว้ที่หางแล้วก็อธิษฐานจิต เป็นไงบ้างคะวันนี้ไปทำบุญมา
ก็ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะรู้สึก ว่าแบบมันมีพลังในตัวขึ้นมาทันที
พลังอะไรคะ
สิ่งที่ขอไปยังไม่สำเร็จนะแต่คิดว่ามันต้องสำเร็จ
มูจงปังปังปัวปัว
จงปังปุ๊บปัวปุ๊บปัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำบุญแก้ชงกันที่ อ่างศิลาวัดหนาจาสาไทจื่อ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอาปิด